ปุริมาริสังราชาตตระโทปสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหพลา อิทิมันโตทุติมันโตวันวันโตยสัตถิโนโมธมานาทังสุ ทักขินัญจริสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหพลาธิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธมานาทังสุ ปัจฉิมัญญริสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหพลาธิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธมานาทังสุ อุตรัญญริสังราชากุเวโรตัปปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหพลา อิทิมันโตทุติมันโตวันวันโตยสัตถิโนโมธมานาทังสุ ปุริมาริสังทัตละโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโค กุเวโรตรังดิสังจัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทัตตนมานาทังสุ สักขีกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันไดเควิมาเน หีเประเทจคาเมตรวนาคหเนเคหวทุมหิเขเต ภุมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันทัพพนาคา อิทันตาสันติเกยังมุนิวราวาจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมสวะนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวะนกาโล อายัมปทันตาธัมมสวะนกาโลอายัมปทันตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัม พุทโธ เวชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุต ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอ ติโก โอปนายโก ปัจจตังเวทิตัม วิญญูหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยติทังจัตตาริปุริสยุคา นิ อัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย โยทาเกนายโยอัญชลีกนันนีโยอนุตตรังปุญญาเขต โลกัสสะ ติปาหุงสหัสสมปิเนมวิตาสาวุทันตังครีเม อุทิตาโคลัสเสนมาลังทานาติธรรมวิธินาจิตวามุนิน ตันเตจะสามภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมปิยุนติตาสาปราติงโคลัมปนาระวะกมากมทาตยัง ขันเต สุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสามภวตุเต ปรานินาลากิลิงกจวลังอติมันตภูตังทาวากิจัก วาสุธาลุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาจิตวามุนิน ตันเตจะสามภวตุเตจยมังคลานิอุปิตภะปมาติหัตถสุทาน ทาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตังอิเทียปิสังกตมโนจิตวามุนิน ตันเตจะสามภวตุเตจยมัง อมุตลังอิวะคาปินียาเจนจายาทุกตวัจนังจนกายมัน สันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสามภวตุเตจยมัง จังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาตาปิโลวิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัจจติโตจิตวามุนินโทตันเตชะสามภวตุเต โอปนันทปุจจคังเวปุทังมเหเทงโปเตนะเทละปุจเกนะตมาปยัน อิโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต คาเทติปุจเกนะสุธาตหาตังพระมังวิสุทธิทุติเมธิปกาพิธานัง ปเทนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสามภวตุเตจยมัง ตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนตินาติเนสระเตมตัน อิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขั งอธิกมายนโล มหากาลุนิโกนาโทหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัน นะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเรสพยานะนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังอปราจิตปันลังเจสีเสปทวิปปะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง ปัตโตปโมตติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตัง สุขโนสุมาอุตโตจตุเยตังรามจาริตุปทาขินังกายกรรมังวา จากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมปเนติเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตาเทปทาขิเนภวตุ ปมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพ วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโส ติ ภวันตุเต